Hey, what's up guys? สวัสดีครับ
Hello
タクミです。今日は急に YouTube 撮ってますよね。
วันนี้เพิ่งถ่าย YouTube ตอนนี้ครับ
มีเพื่อนคนไทยส่งของขวัญมาให้นะครับ楽しみですね。
ตื่นเต้นมากเลยครับ
何が入ってるのでしょう。
คิดว่ามีอะไรอยู่ด้านในเหรอครับ
แต่ยังไม่ได้เปิดนะครับ มันถึงมาเมื่อวานแต่ยังไม่เปิดก็เดี๋ยวมาเลยครับ ยังไม่ได้เปิดเลยครับ ผมพูดจริงๆครับไม่ได้โกหกนะครับ じゃあ早速開けてみましょうか。
งั้นแกะกันเลยนะครับตอนนี้
มาแกะกันเลยครับ
どっちがあげる
僕がแกะ
の？一番入ってたら嬉しいもの何？
เลนะครับเล
เล か、確かに。
เล อ่ะฮะ
ポテトチップね。何味？
何味？รสชาติอะไร
รส original ครับ
うん。
รสดั้งเดิม
อืมรสดั้งเดิมครับ
黄色のやつだ。
สีสีเหลืองเหลือง
อ่ะใช่ครับสีเหลือง
小チョップはオレンジだね。
orange อ่า
อ่า
あー、
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวか
バーベキュー、バーベキュー。
บาร์บีคิว
ね、バーベキューもあるね。
一個しかなかったら二人で分けてよ、うまくじゃ
よにんで分けようよ。
あ。あ、いいよ、
はい、
いいね、いいね。
では、ここに、
いいね。
に、
อ่าเพื่อนส่งอันนี้มานะครับเขาจ่ายตั้ง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับกว่าจะส่งกล่องนี้มาครับต้องขอบคุณเขามากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
誰が送ってくれたらしいの？可愛い女の子。
เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ครับก็คือเพื่อนที่ภูเก็ตนะครับมันชื่อโลแกนนะครับแล้วก็รูปเขาคือคนรูปนี้นะครับ
写真載せちゃうの？
เป็นลูกครึ่งตรงไหน
ฟินแลนด์
いくぞ。
おー
さっきの豆腐と全然間違えたね。おっと
おーっと。
あ、すげえ粘土みたいいっぱい入ってる。
おおっと、やべえ、山盛りじゃん。
粘土เยอะมากเลย
みたい
うん。
ครับまずちょっと中身開けてないとわからないですけど。
どっち？
ふむふむ、なんでしょう。
それ、それ開ける？それとも中見る？
あ、これココナッツ、ココナッツ、えー、 <laughs> มะพร้าวか。あれ、これってママ。
あ、これあれじゃん。
ママ。
ムーカについてるままじゃん。
ママ、あの、ママที่มีหมูกระทะใช่ไหมครับเคยเห็นครับこれこれは
กล้วยบานาบานา
อันนี้ เอ่อ
กล้วยครับ
เอ่อไม่เคยเห็นมาเลยครับ แต่ดูน่ากินมากเลยครับขอบคุณมากครับじゅういちがつにじゅうろくにちอันนี้ก็นั่นแหละ
うん。
ขนมไทยรู้ว่ากรอบมา มะขามมะขามเต็นนั่นเก梅
梅。
梅มะขามครับมันดูคล้ายๆนั่นดินน้ำมัน
そうそう、開けな。
อันนี้มันคล้ายๆดินน้ำมันครับไม่รู้มันคืออะไร
ไม่
ไม่ค่อยกินอ่ะขนมไทยเลยนะตอนอยู่ไทย
ไม่ค่อยเลยครับดูเอ่อถ้ามีอันที่ชอบก็กินแค่อันที่ชอบครับแต่ไม่ค่อย explore หรือไม่ค่อยหาอะไรครับแต่มันก็มีมากกว่าที่ผมคิดมากเลยนะครับ มาม่า โอ้มาม่าไม่ได้กินมานานมากเลยครับ ก็เออขอบคุณมากครับ อยากหามาตั้งนานเลยครับ ลองเปิดเอ่ออันนี้ด้วยนะ มันก็มีหลายชนิดมากครับอันนี้คือ เออไม่เคยฟังชื่อมันเลยครับ
อันนี้ครับเป็น ถั่วนะครับ ไม่รู้มันคือ ถั่ว ถั่วปากอาทอดไม่รู้ครับ มันเป็นถั่วนะครับ น่ากินมากเลย
เจ これと
มันคล้ายๆช็อกโกแลตนะครับ
チョコレートなのそれ。
チョコレートいやなんかそれが
うん。
ขนม งาข้าวตะ
それかけ
米米
米。
แล้วอันนี้คือตัว มะพร้าวนะครับมะพร้าว น่ากินมากเลยครับ อยากกินอะไรมากที่สุดที่อยู่ในนี้อ่ะเอออยากกินยำยำนี้นะครับไอ้มาม่านี้นะครับ
แต่ของแฟน
ผมผมจำได้นะครับอันนี้มันชอบมันมีอยู่ในตัวที่
หมูกระทะใช่ไหม
หมูกระทะใช่ครับหมูกระทะแล้วก็ผมกินประมาณ สามสี่ อันต่อวันเลยนะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่เข้าไปในน้ำร้อนนะครับก็คือเอาแบบนี้ก็บีบแล้วก็ใส่ผงเข้าไปแล้วก็กินนะครับมันอร่อยมาก เออผมเลือกอันนี้นะครับอันที่เมื่อกี้ผมบอกว่าอยากกินมากนะครับมันคือยำยำช้างน้อยนะครับ
ผมก็เอา
โอ้
ก็เหมือนกันครับ มาลอง
それ何味が違うの二人とも。
味は違うらしい
ですね。รสชาติมันต่างกันนะของไข่ตัวข้าวโพดของผม
ต้มยำกุ้ง
งั้นมากินนะครับแล้วก็ผมจะสอนวิธีการกินยำยำนี้อร่อยมากเลยครับ หนึ่งนะครับให้บีบถุงนี้นะครับบีบแบบนี้นะครับเป็นผมทำด้วยครับ <laughs> แล้วก็ แล้วก็
こっち開けて。開けてからあ、あれ、粉をかける。
แล้วก็หลังจากที่บีบเสร็จนะครับให้เปิดถุงนะครับ เปิดแบบนี้นะครับ เปิดถุงนะครับแล้วก็เจอไอ้ผงนี้นะครับก็ใส่ผงเข้าไปในนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ก็ให้ไข่เอาแบบนี้นะครับ
懐かしい。
แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็วิธีการกินเอ่อยำยำนี้อร่อยที่สุดในโลกนะครับ เป็นไงบ้าง อร่อยมากเลยนะครับ รู้สึกเหมือนผมไปร้านหมูกระทะเลยนะครับ
じゃあ、นั่นผมลองเลยครับ อร่อยมาก มันเหมือนคล้ายๆตอนพวกเราอยู่ไทยเลยนะ เหมือนตอนไปร้านหมูกระทะครับ ต่อไปจะลองกินอันนี้นะครับ อืมๆหอมมากครับ กินมันเหมือนมะขามเลยนะครับ งั้นลองกินกันเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ รสชาติเหมือนไทยครับ รู้สึกเหมือนรู้สึกอยู่ในไทยนะครับ แบบไทยๆเลยนะ เคยกินรสชาติแบบนี้มากผมก็ชอบครับ ต่อไปพวกเราจะลองทอฟฟี่นะครับ อันนี้ครับ ทอฟฟี่ผมก็ชอบนะ ถ้าเป็นทอฟฟี่ของเรา มาลองกินกันเลยนะครับ เมื่ออยู่ไทยไม่รู้ เอ่อ ไม่รู้จักขนมไทยเลยนะ ดูแบบนี้ ใช่ครับ คือแบบอยู่ไทยมานานแล้วแต่แบบรู้แค่มาสักไม่กี่ชนิดนะครับ ก็อร่อยดีครับ อร่อย
รสชาติมันคล้ายๆมะพร้าวนะครับ มะพร้าว
とりあえずみっつ食べました。
ลองกินสามชนิดแล้วนะครับ
全部美味しかったですね。
อร่อยทุกอันเลยนะครับ
今半年日本に帰ってきたけど、日本のお菓子ばっか食べてて、タイのお菓子も久しぶりに食べるのいいね。
กลับมาญี่ปุ่นครึ่งปีแล้วนะครับ แล้วก็พวกเราเอาแต่กินขนมญี่ปุ่นนะครับ แต่กินขนมไทยบางครั้งก็รู้สึกอร่อยมากเลยนะครับ
ก็ดีมากเลยครับ今回はタイの友達からプレゼントもらったので、次回はそのタイの友達に日本のお菓子をプレゼントしてあげましょう。
รอบนี้นะครับที่เขาส่งเอ่อขนมไทยมาให้พวกเรานะจากไทยนะครับ พวกเรารอบต่อไปนะครับ ก็จะรู้สึกว่าส่งขนมญี่ปุ่นไปให้เขานะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนนะครับ
どんなものを送るんでしょう。
ส่งของแบบไหนครับ ก็ขนมญี่ปุ่นนะครับ เช่นช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
チョコレートだったら溶けちゃうかもしれないから。まあ、
อ่ามาม่าญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ครับ
เอาขนมที่ทำมาจากญี่ปุ่นครับグミはどう思う？
เอ่อグミเป็นไงบ้างครับ ก็รู้สึกว่าดีนะครับ
じゃあ、二人でさん種類ずつ買って、喜んだ方、どっちの方が喜ぶか対決しましょう。
ก็คือนะครับให้พวกเราซื้อคนละสามชนิดนะครับ แล้วก็ ลองดูกันว่าใครจะเอ่อเขาคิดว่าอันไหนดีกว่านะครับเออสามชนิดที่ทาคุมิเลือกหรือสามชนิดที่ผมเลือกนะครับ แล้วเขาจะเออดีใจอันไหนมากกว่านะครับ
他にもタイのお菓子いっぱい待ってます。
กำลังรอขนมไทยจากประเทศไทยนะครับ ส่งมาให้เยอะๆเลยนะครับ
เอ่อขอบคุณมากนะโลแกน เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวเราส่งไปให้นะ สู้ๆกับโรงเรียนด้วยนะ
แล้วขอบคุณที่จำพวกเราด้วยนะ เพราะพวกเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนอนุบาลเนี่ย แล้วก็ ขอบคุณที่ส่งขนมมาให้นะ
สวัสดีครับ ผมเจนะครับวัตชิวะชนะทิพย์เดช ก็สองคนนี้ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหลานผมแล้วกัน ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย subscribe เยอะๆนะครับ กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับหนึ่งสองสาม
ไซโก
ไซโก้